ขอบคุณสปอนเซอร์เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2563 โดยเฉพาะว่าครั้งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ เชลซีสุดเซ็งปมเรือใบสีฟ้าแจมโดดแย่งตัวซิเวล โดยเชลซีนี่ออกการเซ็งทันทีนะผมหลังเรือใบสีฟ้ากระโดดแจมแย่งซื้อตัวซิเวลจากจิ้งจอกสยาม โดยทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมเปิดศึกนอกสนามกับสิงห์บลูเชลซีในการแย่งชิงตัวเบนซิเวลแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษจากจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้โดยซิเวลคนนี้มีสัญญากับเลสเตอร์ไปจนถึงปี 2024 นะฮะหลายจิ้งจอกสยามก็ยืนกรานมาว่าจะไม่ยอมปล่อยตัวออกไปหากไม่ได้ค่าตัวในระดับ 80 ล้านปอนด์แต่ด้วยวิกฤตการณ์โควิด -19 ทำให้ราคาค่าตัวของซิเวลคนนี้ลดลงเหลือราวประมาณ 60 ล้านปอนด์ ทั้งนี้แฟรงค์ลัมพาร์ดนะผมแล้วก็เป๊ปกาเดียโอล่านะฮะชื่นชอบในฝีเท้าของแบ็กซ้ายจอมบุกซิเวลคนนี้เป็นอย่างมากเลยนะฮะจึงต้องการให้ตัวเขามาเสริมแกร่งในแนวรับแต่คงต้องแย่งชิงตัวกันอย่างหนักเลยนะฮะ เพราะต้นสังกัดของเขานั้นอย่างเลสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ต้องการจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกไปเช่นกันหากจะได้ตัวจริงก็ต้องทุ่มเงินก้อนโตจนกว่าพวกเขาจะพึงพอใจ ไปในว่างานนี้นะผมเชลซีนะฮะก็ปวดหัวนิดหน่อยนะผมที่เรือใบสีฟ้านั้นจะโดดแย่งตัวซิเวลจากเลสเตอร์ซิตี้คนนี้นะครับ เราข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แวนเนอร์อาตามรอยย้อนดูผลงานแข้งเยอรมันกับเชลซี หลังจากที่สื่อดังหลายสำนักต่างรายงานตรงกันว่าเชลซีได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวติโมแวนเนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันมาจากแอร์แบร์ไรซิกมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วด้วยราคา 53 ล้านปอนด์ วันนี้เราจะพาไปดูผลงานแข้งเลือดเบียร์ที่เคยเล่นให้กับทัพสิงห์บลูนะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ใครเด่นใครดับไปดูกันเลย โดยเริ่มจากคนแรกกันก่อนนะครับโรเบิร์ตฮูส โดยอดีตปราการหลังทีมชาติเยอรมันคนนี้เริ่มต้นอาชีพกับการเล่นเชลซีนะครับผมในปี 2002 แม้จะไม่ได้โอกาสการเล่นมากมายสักเท่าไหร่นักแต่เขาก็อยู่ในชุดที่สิงห์บลูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 2 สมัยติดต่อกันในฤดูกาล 2004 ถึง 2005 2005 ถึง 2006 ก่อนจะย้ายไปอยู่กับมิดเดิลสโบรในปี 2006 โดยฝากสถิติไว้ที่ 62 เกมทำได้ 2 ประตูตลอด 5 ฤดูกาลในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์นั่นเอง ต่อมาคนที่ 2 เป็นไมคาเอลมันรัก ก่อนจะย้ายมาอยู่กับเชลซีในปี 2006 นะฮะ อดีตจอมทัพทีมชาติเยอรมนีคนนี้ตกเป็นเป้าหมายของ 2 ทีมยักษ์ใหญ่อย่าง Manchester United และก็เรอัล มาดริดนะฮะ แต่การย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาอยู่ในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ถือว่าเป็นการคิดที่ถูกต้องก็ว่าได้นะฮะ ถึงแม้ว่ายิงประตูไม่ได้มากมายเหมือนสมัยที่อยู่กับทีมเสือใต้ก็ตาม แต่การมาของบัลลักนั้นมีส่วนช่วยสำคัญต่อทัพสิงห์บลูพร้อมยังเป็นแรงผลักดันสำคัญให้กับเหล่าบรรดานักเตะในเชลซีที่ได้นักเตะบิ๊กเนมอย่างบัลลักมาร่วมทีมพร้อมช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้1สมัยในฤดูกาล 2009-2010 แต่หลังจากนั้นเมื่อโชเซ่ มูรินโญ่ออกจากทีมไปนะฮะบัลลักคนนี้ก็ต้องดิ้นรนหาตำแหน่งตัวจริงจนทำให้ย้ายกลับไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นก่อนที่จะแขวนสตั๊ดไป ต่อมาก็เป็นมาโก้ มาริน โดยเมสซี่เมืองเบียร์คนนี้เป็นฉายาที่ปีกชาวเยอรมันเคยถูกสื่อและก็แฟนบอลต่างขนานนามให้นะฮะหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมสมัยอยู่กับ แวร์เดอร์เบรเมนจนเป็นแข้งดาวรุ่งเนื้อหอมสุดโดยความยอดเยี่ยมของดาวเตะวัย 11 ปีคนนี้ทำให้เชลซีจัดการคว้าตัวนะครับมาร่วมทีมในปี 2012 ด้วยค่าตัว 7 ล้านปอนด์แต่เจ้าตัวกลับแจ้งเกิดไม่ได้นะผมและก็มีโอกาสลงเล่นเพียงแค่ 16 นัดรวมทุกรายการและยิงได้ทั้งหมด 1 ประตูเท่านั้นจนถูกส่งให้ทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานไล่ตั้งแต่เชบีย่าฟิโอเรนติน่าอันเดอเรสแทบซอนสเปอร์ก่อนถูกขายขาดให้ในที่สุดนะฮะและกลายเป็นแข้งดาวดับไปโดยปริยาย ต่อมาก็จะเป็นอังเดร ซูเร่ หลังจากที่อดีตปีกทีมชาติเยอรมันคนนี้ชุดแชมป์โลกปี 2014 นะฮะย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาอยู่กับเชลซีในปี 2013 เขาก็มองเหมือนจะมีอนาคตสดใสกับต้นสังกัดโดยในซีซั่นแรกนั้นทำผลงานได้น่าประทับใจโดยทำไปแล้ว 9 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 43 นัดรวมทุกรายการอย่างไรก็ตามนะผมปีถัดมาหลังจากที่โชเซ่ มูรินโญ่คนนี้เข้ามาคุมทีมเป็นคำรบที่ 2 ขุนซือชาวโปรตุเกสก็ผ่าตัดทีมครั้งใหญ่นะฮะปล่อยนักเตะส่วนเกินออกไปมากมายพร้อมกับแข้งใหม่เข้ามาเสริมทัพและแม้ว่าซือเล่นคนนี้จะไม่ถูกขายออกไปแต่เขาก็ถูกลดบทบาทลงไปอย่างมากมายจนนะฮะได้เล่นเพียงแค่ 14 เกมในลีกเท่านั้นและถูกปล่อยตัวไปให้กับโวลฟส์บวกในตลาดหน้าหนาวปี 2015 นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นอันโตนิโอ รูดิเกอร์ นับตั้งแต่ย้ายจากโรม่ามาเล่นให้กับเชลซีในปี 2017 นะฮะ รูดิเกอร์ก็ค่อยๆปรับตัวและกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับต้นสังกัดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วช่วยทีมคว้าทั้งแชมป์ FA คัพและก็ยูโรปาลีกได้สำเร็จนั่นเองแม้ว่าเชลซีจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมมาจากมาริซิโอ ซารีมาเป็นแฟรงค์ ลัมพาร์ดในฤดูกาลนี้แต่ดาวเตะวัย 27 ปีคนนี้ก็ยังคงเป็นตัวหลักของทีมอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับนะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงนะผม 5 แข้งของเยอรมนีนะฮะที่มาอยู่กับเชลซีแล้วก็ ผลงานเขาก็เฉิดฉายมาก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ฟังนะพี่น้องเชียเรอร์ส่งสารเตือนแลมพาร์ดหลังเชลซีมีข่าวพัวพันกับแวนเนอร์ โดยทางอลันเชียเรอร์อดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะผมส่งคำเตือนถึงผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนายใหญ่ทีมสิงห์บลูเชลซีหลังทีมจากลอนดอนตกเป็นข่าวเตรียมจะซิลนะฮะติโมแวนเนอร์คนนี้หัวหอกของแอร์แบร์เรซิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาร่วมก๊วน โดย chelsea ทีมในศึกยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลอังกฤษตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกลางติโมแวนเนอร์หัวหอกซูเปอร์สตาร์ของแอร์แบบไรซิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่ก่อนหน้านี้เป็นเป้าหมายระยะยาวของ Liverpool นะฮะก่อนที่ข่าวทีมลอนดอนจะชิงปาดหน้ายอมจ่ายค่าสัญญาประมาณ60ล้านยูโรหรือประมาณ 2,100 ล้านบาทแถมบรรลุข้อตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เรื่องดังกล่าวนะผมอารันเชลเลอร์อดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษได้ส่งคำเตือนมายัง chelsea ของแฟรงค์แลมพาร์ดว่านักเตะอย่างติโมเวนเนอร์นั้นคาดหวังจะได้เล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเป็นอย่างน้อย โดยเชลเลอร์ได้กล่าวมาว่าแลมพาร์ดซึ่งปัจจุบันอยู่ในตารางคะแนนลีกอันดับที่ 4 และนำหน้าแมนยูเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นซึ่งทำให้มีแรงกดดันเป็นอย่างมากเพื่อรักษาจุดที่ทีมอยู่ตอนนี้เมื่อฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสามารถกลับมาเตะต่อในสัปดาห์หน้าได้ โดยอดีตหัวหอกนิวคาสเซิลเขียนบทความของเขานะฮะลงในหนังสือพิมพ์เดอะซันโดยได้กล่าวมาว่าการเซ็นทิโมแวนเนอร์ถือเป็นการประกาศสู้ศึกที่ยิ่งใหญ่จาก chelsea แต่มันก็สามารถกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลย้อนกลับมาหากคุณนะฮะไม่สามารถรักษาอันดับที่ 4 ที่คุณอยู่ณตอนนี้ได้ นอกจากนี้การเซ็นฮาคิมซีเยสมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่นะผมรวมถึงการมีข่าวกับเบนซิเวลของเลสเตอร์ซิตี้ ผมมั่นใจเลยว่าทั้งสองแข้งนี้สามารถยกระดับ chelsea ให้ยอดเยี่ยมได้อย่างแน่นอน แต่ผู้เล่นเหล่านี้ทุกคนต่างก็คาดหวังว่าจะได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า ดังนั้นจึงจำเป็นที่พวกเขาจะต้องทำงานให้เสร็จเรียบร้อยด้วยการเว้นระยะห่างกับทีมอันดับที่ 4 และรักษาพื้นที่ฟุตบอลยุโรปเอาไว้ให้จงได้ หากพวกเขาทำไม่ได้นะฮะ เรื่องนี้อาจจะถูกนำมาพิจารณาในการตัดสินใจในการเดินทางของเราแข้งรายนี้ก็เป็นได้ โดยแวนเนอร์คนนี้เป็นนักเตะที่หลายทีมชั้นนำในยุโรปต่างต้องการ เมื่ออายุ 24 ปี เป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบในอาชีพของเขา และการขึ้นไปเล่นทีมชาติของเขา ดังนั้นเขาก็คงจะอยากเริ่มต้นอะไรเป็นพิเศษ โดยไร้ข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นนั้นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ เมื่อสองพี่น้องเชียร์เรอร์คนนี้ส่งสารมาเตือนแลมพาร์ดหลัง chelsea มีข่าวผูกพันกับแวนเนอร์นี่ครับ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่างานนี้จะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดเหตุผลว่าทำไมแวนเนอร์จะย้ายมาทำผลงานสุดยอดได้กับ chelsea โดยทางเชื่อมาว่าเวลานี้แฟนๆสิงโตสงคราม chelsea นะฮะกำลังรอคอยการมาของจิโมแวนเนอร์ดาวยิงฟอร์มร้อนแรงของแอร์แบร์ไลซิกหลังจากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาบรรดาสื่อยักษ์ใหญ่ต่างรายงานตรงกันว่า chelsea ปิดดีลคว้าตัวนักเตะได้แล้วด้วยค่าตัวให้3ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,120 ล้านบาทกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะผมล่าสุดแม้ว่าโอลิเวอร์ มินสราประธานบริหารไลซิกจะออกมายืนยันมาว่ายังไม่มีการตกลงขายหัวหอกทีมชาติเยอรมันรายนี้ ไปให้กับสโมสรไหนทั้งนั้นแต่หากสุดท้ายแวนเนอร์คนนี้ย้ายมาเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์จริงๆนะฮะเชื่อมาว่าเจ้าตัวจะมาระเบิดฟอร์มเก่งได้ตามเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่งนะผมการันตีตัวจริง การย้ายมาอยู่กับ chelsea นั้นทำให้เขาถูกคาดหมายมาว่าย้ายมายึดตัวจริงได้ทันที แม้ว่าแทมมี่อับราฮัมกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมจากผลงานทั้งหมด 15 ประตูในทุกรายการ แต่แวร์เนอร์คนนี้ก็สามารถลงเล่นพร้อมดาวยิงทีมชาติอังกฤษได้ในตำแหน่งกองหน้าฝั่งซ้าย หรือจะยืนเป็นกองหน้าคู่กันก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว แน่นอนว่าการมาของแวร์เนอร์จะมายกระดับให้กับทีมแฟรงค์แลมพาร์ดได้ไม่มากก็น้อย เพราะเมื่อมองไปที่ม้านั่งสำรองในตำแหน่งหัวหอกก็ไม่มีใครที่ไว้วางใจได้เลยนะฮะ ทั้งโอริเยชิลู และก็มิสซี่บัสซัวยีซึ่งทั้งคู่ก็มีโอกาสสูงที่จะอำลาทีมเช่นกันหลังจบฤดูกาลนี้ โดยแวร์เนอร์คนนี้ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำทำให้กับไลป์ซิกนะฮะตลอด4ฤดูกาลทั้งที่ทีมก็ไม่ได้มีแข้งชื่อดังมากมายมาคอยสร้างสรรค์โอกาสได้ดีเท่ากับทีมอื่นๆแล้ว แต่เขาก็สามารถกระซวกประตูคู่แข่งได้อย่างสม่ำเสมอ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเขาย้ายมาอยู่กับ chelsea แน่นอนว่ารายล้อมด้วยแข้งชั้นยอดที่พร้อมจะจ่ายบอลเพิ่มนะฮะซึ่งโอกาสการทำประตูก็มากขึ้น จะไม่เป็นแบบคริสเตียนโพลิซิส เมสันเมาส์หรือฮาคิมซีเยสที่มีจุดเด่นเรื่องการทำแอสซิสต์อยู่แล้ว ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ดาวยิงทีมชาติเยอรมันคนนี้ ปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้เร็วยิ่งขึ้น และสามารถยกระดับผลงานได้ร้อนแรงกว่าเดิมนะฮะจากที่เคยทำได้ในลีกเมืองเบียร์นั่นเอง ปัจจุบันแวร์เนอร์อยู่ในวัย 24 ปี ซึ่งแน่นอนว่าเขายังมีอายุการใช้งานอีกเพียบพร้อมนะฮะ แต่เขาก็ถือว่าเป็นแข้งที่ประสบการณ์โชกโชน ลงรับใช้สโมสรมาแล้วกว่า 200 นัด ในอาชีพการเล่นตั้งแต่อยู่กับสตุ๊ตการ์ทจนมาถึงแอร์แบไลป์ซิก พร้อมกระซวกตะข่ายรวมกันทั้งสิ้น 106 ประตูกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังกลายเป็นดาวยิงความหวังใหม่ของทีมชาติเยอรมันนะฮะชุดใหญ่ไปแล้ว โดยรับใช้ทัพอินซีเรกถึง 29 เกม และทำได้ 11 ประตู นับตั้งแต่ถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2017 นั่นเอง โดยแข้งเยอรมันถูกโฉลกกับพรีเมียร์ลีกนะฮะ เมื่อเขากวาดสายตาดูบรรดาแข้งเลือดเบียร์ที่ย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจเกนคริสมัน รีรอยซาเน่หรือเมซุสโอซิล ส่วนกับ chelsea นั้นพวกเขาก็มีแข้งเยอรมันที่ย้ายมาหลายรายก็มีทั้งเด่นและก็ดับอาทิเช่น มิเชลบันรัก อันเดร ซูเร่ และอันโตนิโอ เรดิเกอร์เป็นต้น ซึ่งเชื่อมาว่าแฟนๆสิงห์บลูนะฮะ ก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่ามาซ้ำรอยมาโก้มารินก็เพียงพอแล้ว นี่ก็เป็นการเปิดเหตุผลว่าทำไมแวร์เนอร์นะผมย้ายมาทำผลงานสุดยอดได้กับ chelsea นั่นเอง แต่ว่าอันนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ ว่าจริงๆแล้วพอเขามาอยู่ที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นั้น จะสามารถลงเล่นได้อย่างที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้ไหม หรือแย่กว่าเดิม อันนี้เราก็ไม่รู้นะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมในผลงานของเขา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่ง chelsea ครับ